ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดคิดนะครับ รถนะครับหุ่นยนต์นะครับ เป็นรถหุ่นยนต์นะครับ เป็นชุดคิดนะครับ เรียบร้อยเลยเราประกอบใช้งานส่งอาจารย์ได้เลยนะครับ อยากจะทำนะครับ ใช้งานง่ายมากเพราะมีชุดแต่ละชุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตัวรถชุดคิดนี้ให้ดูว่าหลังจากประกอบเสร็จมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูนะครับ ลักษณะของตัวรถตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับผม สินค้าตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับประกอบเสร็จแล้วจะเป็นวันนี้ครับ ถามว่าประกอบยากไหมไม่ยากครับ เพราะว่ามีมอเตอร์เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีจานแสงนะครับ ข้างในจะมีจานแสงอยู่นะครับ ถ้าเราเห็นนะครับ ก็จะมีมอเตอร์นะครับ มีชุดจานแสงเห็นไหมครับ ชุดตัดแสงอยู่ตรงนี้นะครับ หรือจะเลือกเป็นคันสีดำก็ได้นะครับ ผมมีทั้งสองสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะสีนี้หรือสีดำนะครับ มีชุดตัดแสงด้วย หมายความว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มี encoder ด้วยนะครับ คือถ้าไม่เอาก็ได้นะครับ ไม่เอาก็ลดได้อีกนิดเดียวนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ปกติแล้วผมจะจัดชุดไปให้นะครับ ราคาชุดตัวนี้อยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเองนะครับ ถูกมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับมือก็จะเห็นว่าประมาณสองฝ่ามือนะครับ ประมาณราวๆนั้นนะครับ ก็ยาวยาวน่าจะประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ประมาณ สามสิบ เซนได้นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนได้ประมาณนี้สามสิบ เซนได้นะครับ แล้วก็กว้างก็ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ ถ้าเทียบกับกระดาษ เอ สี่ เนี่ย เราจะเห็นว่าขนาดของมันเนี่ยนะครับ นี่คือกระดาษ เอ สี่ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนะเดี๋ยวดูด้านกว้างเห็นไหมครับ ประมาณเกือบเกือบกระดาษ เอ สี่ ได้นะครับผม ตัวนี้มีมอเตอร์อยู่ในตัวเลยนะครับ ค่อนข้างจะมีแรงบิดที่สูงพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับหนึ่งคัน แล้วก็ทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นภาคที่หนึ่งนะครับ ใครสนใจก็ซื้อมาประกอบเล่นได้นะครับ ผมอาจารย์เสร็จครับ สวัสดีครับ